NHA Insight Talk
คุณโต้งขาเมื่อสักครู่นะคะเราอยู่กันที่ลำปางนะคะ
ครับผม ใช่ครับ
ตอนนี้ค่ะเราจะไปไหนคะ
เราขับรถลงใต้มาทางนครสวรรค์แล้วครับ
นครสวรรค์นะคะค่ะนะคะวันนี้ค่ะนะคะช่วงเวลานี้นะคะเราอยู่กับทางสมัชชาสุขภาพจังหวัดนครสวรรค์นะคะขอเสียงปรบมือต้อนรับนะคะคุณนพพรครุฑมงคลด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีพี่นพพรครับ
เป็นไงบ้างคะอากาศจังหวัดนครสวรรค์
ค่ะก็ เริ่มเย็นในช่วงเช้านิดๆนะคะช่วงบ่ายก็ร้อนเหมือนเดิมค่ะ
ค่ะ ช่วงบ่ายยังร้อนเหมือนเดิมนะคะมีอะไรที่จะแบบว่าขายของจังหวัดนครสวรรค์บ้างคะมีอะไรที่แบบว่าเชิญชวนบ้าง
ใช่ค่ะ อ๋อ ถ้าไปนครสวรรค์นะคะตอนนี้ก็
นี่
อร่อยที่สุดคือลูกชิ้นปลากายทอดมันปลากายนะคะแล้วก็มีอาหารต้องบอกว่านครสวรรค์ก็มีของดีเยอะนะคะสถานที่ท่องเที่ยวเนี่ยมีรอบนครสวรรค์เลยถ้าไปนครสวรรค์เนี่ยบอกว่าถ้าอด
ค่ะ
ไปแล้วไม่มีอาหารทานนี่ไม่ใช่นครสวรรค์นะคะมีทุกจุดหย่อมหญ้าแล้วก็ของดีนครสวรรค์เนี่ยเยอะมากนะคะอย่างสถานที่ตอนนี้บึงบรเพชรกำลังเป็น สถานที่ที่ให้ทุกคนได้เข้าถึงนะคะแล้วก็มีสถานที่การออกกำลังกายมีของดีนะคะโชว์แล้วก็ทำให้เรารู้ว่านครสวรรค์นี่มีจุดตรงไหนที่ท่องเที่ยวบ้างเยอะมากค่ะเยอะมากอยากให้ไปเองค่ะอยากให้ไปเองค่ะ
ค่ะ เยอะมากเลย นะอยากให้ไปเองนะคะเชื่อมโยงไปนิดนึงค่ะสำหรับงานสำหรับสมัชชาสุขภาพจังหวัดนครสวรรค์ค่ะนะคะณเวลานี้ขับเคลื่อนเรื่องอะไรเป็นสำคัญอยู่นะคะ
ค่ะจริงๆนครสวรรค์เนี่ยเราขับเคลื่อนเรื่องของเตรียมพร้อมรองรับสังคมสูงวัยมานะคะโดยใช้จริงๆเราใช้ฐานของนโยบายนะคะก็คือการจัดสมัชชาแล้วก็ระดมความคิดเห็นของคนนครสวรรค์เนาะว่าในสถานการณ์ตอนนี้นครสวรรค์เองเป็น เมืองที่ผู้สูงอายุนะต้องบอกว่าเยอะนะคะเกือบ 23%
ค่ะ 23%
เราคิดว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเล็กๆนะคะเราคิดว่าอนาคตเนี่ยเราไม่อยากให้ผู้สูงอายุเนี่ยเป็นภาระให้กับลูกกับหลานกับคนนครสวรรค์เราก็เลยคิดว่าตัวเนี้ยมันเป็น
ค่ะ
นโยบายนะคะของคนนครสวรรค์เลยเราใช้ ในเรื่องของพลังนะคะในการทำยังไงผู้สูงอายุหรือกลุ่มคนสามวัยของคนนครสวรรค์เนี่ยจะจัดการหรือดูแลตัวเองกันได้อย่างไม่ต้องเป็นภาระให้กับลูกหลานเลยใช้นโยบายเรื่องของการเตรียมพร้อมรองรับสังคมสูงวัยในการเคลื่อนค่ะ
ค่ะ
ครับ ทีนี้ผมสนใจมากนะชื่อที่เขาโจหัวให้นครสวรรค์นะ
ค่ะ
วิถีคนปากน้ำโพสุขแท้ที่บ้านเกิด
นะคะ
นี่
ทีนี้อยากรู้เนี่ยพี่ทำ
นะคะ ขยายความนิดนึงค่ะ
ผมทำเรื่องสังคมสูงวัยแล้วเราอยากรู้ละวิถีคนปากน้ำโพเป็นยังไงแล้วทำไมต้องสุขแท้ที่บ้านเกิดกับพี่
นี่นะคะ
ก็จริงๆนครสวรรค์เนี่ยถ้ามองย้อนไปนะสัก50 ปี วิถีคนนครสวรรค์เนี่ยเป็นวิถีที่เมืองที่น่าอยู่มากเป็นอู่ข้าวอู่น้ำนะคะเดินไป
ค่ะ
2-3 ก้าวก็มีอาหาร
239 อืมค่ะ
มีอาหารนะคะไปในน้ำก็มีปลาในนาก็มีข้าวนะคะแล้วก็
ค่ะ
สังคมของคนนครสวรรค์เนี่ยอยู่กันอย่างเครือญาตินะคะแต่
ค่ะ
ด้วยสถานการณ์เนาะการเปลี่ยนแปลงของสถานการณ์โลกสถานการณ์ความ เศรษฐกิจที่มันปรับเปลี่ยนผันผวนไปเนี่ยทำให้วิถีเปลี่ยนไปนะคะเราเลยมองว่าทำยังไง นครสวรรค์ถึงจะกลับมามีวิถีชีวิตที่เหมือนเดิมนะคะแต่ถามว่าเป็นไปได้ไหมคงเป็นไปไม่ได้แต่เราพยายามทำว่าทำยังไงเรื่องของวิถีในการ
ค่ะ
คนปากน้ำโพเนี่ยนะคะเราบอกว่าเป็นเมืองอู่ข้าวอู่น้ำเราพยายามไปจับไม้จับมือกับหลายภาคส่วนมากนะคะอย่างเช่นเดิมเนี่ยมีทางการขับเคลื่อนของภาคประชาสังคมนครสวรรค์เนี่ยมองเห็นว่าเรื่องของอาหารแหล่งผลิตอาหารเรื่องของสุขภาพเรื่องการศึกษาเนี่ยเป็นหัวใจหลักในการที่จะทำให้คนนครสวรรค์เนี่ยมีวิถีชีวิตนะคะความเป็นอยู่ที่ยั่งยืนอันนี้ก็มองเห็นว่าเราไม่ได้ทำงานโดยที่ไม่ได้มีพื้นฐานมาเนาะคนรุ่นเก่ารุ่นปู่ย่าตายายเขาคิดเรื่องนี้มาตลอดนะคะแต่เพียงว่ายังไม่ได้มี
ค่ะ
คนหรือกลไกในการที่จะลุกขึ้นมาจับไม้จับมือกันจริงจังนะคะแต่ก็ ต้องขอบคุณนะคะทางสช.หรือว่าองค์กรภาคีอีกหลายๆสนะคะที่ให้ความสำคัญสนับสนุนและช่วยกันให้คนนครสวรรค์เนี่ย มีกลไกนะคะให้เคลื่อนขึ้นมา
ค่ะ เมื่อสักครู่ ค่ะเมื่อสักครู่บอกว่าเป็นการขับเคลื่อนร่วมกัน3วัยใช่ไหมคะ3 วัยนี้ได้รับความร่วมมือในการขับเคลื่อนกับ
ค่ะ
หน่วยงานไหนบ้างคะ
จริงๆการทำงานของนครสวรรค์เนี่ยเราต้องบอกว่าเราทำงานหลายสอมากเนาะสช.ก็เป็น หน่วยงานที่สนับสนุนหลักนะคะแล้วก็สถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนหรือพช.เนี่ยนะคะก็ผลักดันในเรื่องของการสร้างความเข้มแข็งให้ชุมชนนะคะเรื่องของสปสช.นะคะแล้วก็ หน่วยงานนะคะในจังหวัดตอนนี้เรานครสวรรค์เองเนี่ยผลักดันทำงานของภาคประชาสังคมเนี่ยเรามีแผนนะคะมีแผนภายใต้10มิติ นะคะ
ค่ะ
4มิติ10หมุดหมายเนาะนะคะหมุดหมายเนี่ยเรามองเน้นไปเรื่องของการผลักดันเชิงคุณภาพชีวิตนะคะเรามองว่าถ้าคุณภาพชีวิตดีนะคะทั้งใจทั้งกายทั้งอาชีพทั้งรายได้ดีขึ้นมาเนี่ย
ค่ะ
ผลที่จะทำให้สุขภาพของคนนครสวรรค์เนี่ยทุกวัยนะคะ
ค่ะ
เราพยายามทำงานตั้งแต่โรงเรียนกับเด็กเนาะทำงานกับคนกลุ่มวัยแรงงานทำงานกับกลุ่มผู้สูงอายุชมรมต่างๆเราพบว่า
ค่ะ
มิติเหล่านี้เราก็ไม่ได้คิดเองนะคะเราเห็นว่าคนในชุมชนเขาก็พยายามบอกว่าถ้ารุ่นเรา ทำแล้วหมดไปแล้วใครจะสานต่อเราก็เลยใช้ตรงว่าจุดการสานกลุ่ม3วัยนี่แหละค่ะ
อืม ค่ะ
ขึ้นมานะคะในการที่ ต่อยอดและทำงานให้เห็นว่าคนนครสวรรค์เราไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังนะคะ
ค่ะ แล้วเชื่อมยังไงคะระหว่างสามวัยค่ะ
ก็ พอเราทำงานเนี่ยอย่างเช่นยกตัวอย่างปีที่แล้วเนาะเรามองว่าเราทำงานเนี่ยจับไม้จับมือกับศูนย์พัฒนาการเมืองของนครสวรรค์ในการผลักดันให้กลุ่มโรงเรียนนะคะกลุ่มนักเรียนในโรงเรียนเนี่ยเขารู้ว่าณตอนนี้สถานการณ์หรือปัญหาของเขาในครัวเรือนในระดับหมู่บ้านตำบลเขาเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นนะคะ
ค่ะ อืม
กลุ่มนักเรียนนะเขาก็สะท้อนและวิเคราะห์ให้เห็นว่า บางคนก็ถึงกับน้ำตาไหลนะวิเคราะห์สถานการณ์ในบ้านเขาว่าบ้านเขาตอนนี้มีปัญหามีเขาจะเรียกแบบชาวบ้านนะคนแก่เยอะเนาะอะไรเงี้ยต้องดูแลพ่อแม่ทำมาหากินไม่ได้เลยอะไรเงี้ยพอเขาสะท้อนมาเราก็ถามเขากลับว่าถ้าเราจะช่วยกันดูแลตรงนี้หรือทำให้ตรงเนี้ยมันเป็นไม่เป็นภาระของครอบครัวเราทำไงเขาก็ช่วยกันระดมความคิดรู้สึกว่าการที่เราเรียกว่าระเบิดจากข้างในออกมาเนี่ยทำให้เด็กหรือว่ากลุ่ม
ค่ะ
พ่อแม่เนี่ยเวลาเราทำกิจกรรมเนี่ยก็จะมีกลุ่มนักเรียนกลุ่มผู้ปกครองนะคะเข้าไปมีส่วนร่วมท้องถิ่นรพสต.โรงพยาบาลเนี่ยเขาก็จะทำตรงนี้แล้วทำให้เขารู้ว่าสิ่งที่เขาพยายามทำอยู่เนี่ยเขาทำเพื่อครอบครัวเขาแต่เนี้ยมันก็จะเห็นจุดว่าการเชื่อมประสานของระหว่าง3วัยเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มาทิศทางเดียวกันมีเป้าหมายเดียวกันก็อันนี้ก็เป็นการเชื่อมประสานเนาะระดับนโยบายระดับหน่วยงานเนี่ยตอนนี้นครสวรรค์เองเนี่ยเราขับเคลื่อนไปถึงในเรื่องของการทำแผนนะคะจัดทำแผนที่เสนอต่อหน่วยงานเนี่ยนครสวรรค์ทำแผนเชื่อมกับพมจ.นะคะในการเตรียมพร้อมรองรับสังคมสูงวัยเนี่ยก็นำเสนอแผนสู่พมจ.ตอนนี้อยู่ขั้นตอนในการที่ติดตามแผนงานแล้วก็
ครับ
ร่วมในการขยายผลร่วมกันกับหน่วยงานค่ะ
ครับทีนี้เนี่ย มีสายรายงานมาว่าที่นครสวรรค์เนี่ยเรามีจุดเด่นในการทำงานเชิงพื้นที่เนาะเราใช้ทั้งธรรมนูญสุขภาพตำบลมีการทำพื้นที่ชุมชนต้นแบบเนี่ยครับอยากให้พี่เล่าให้เราฟังหน่อยได้ไหมครับ
นะคะก็นครสวรรค์เนี่ยเราขับเคลื่อนเราใช้โมเดลของระดับอำเภอนะคะก็ใช้ที่อำเภอโขกพระในปี 67 ที่ผ่านมาเนาะเราพยายามเราใช้เครื่องมือคือธรรมนูญนะคะก็เกิดจากธรรมนูญที่ชาวบ้านเนี่ยเขาร่วมกันระดมนะคะระดมธรรมนูญแล้วก็ใช้ธรรมนูญเนี่ยเป็นเครื่องมือโดยใช้ธรรมนูญเนี่ยมาแปลงสู่เป็นแผนปฏิบัติการนะคะก็เวลาเขาสู่การแปลงเนี่ยก็ไม่ได้ทำแค่ตัวชาวบ้านหรือชมรม
ครับ
ก็มีหน่วยงานทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้ง คิดว่าที่อยู่ในอำเภอมาร่วมกันนะคะระดมความ คิดเห็นแล้วก็ จัดทำแผนร่วมกันและเป็นที่ยอมรับของทุกภาคส่วนนะคะตัวโกกพักเองเนี่ยมีความโดดเด่นนะคะคือโชคดีต้องบอกว่าทั้งท้องถิ่นรพสตโรงพยาบาลเนี่ย แล้วก็รวมทั้งไปถึงท่านสสสจเนี่ยให้ความสำคัญมากนะคะแล้วก็คิดว่าแผนที่ ของอำเภอเองเนี่ย ระดมมาหรือทำมาเนี่ยมาถูกทิศถูกทางนะคะก็ผลักดันนะคะการขับเคลื่อนของ การรองรับสังคมสูงวัยของอำเภอโกกพระเนี่ยคิดว่าทุกภาคส่วนให้ความสำคัญและเป็นยอมรับในตัวการขับเคลื่อนโดยใช้ธรรมนูญ ของระดับอำเภอนะคะอันนี้ก็เห็นว่า เกิดการเปลี่ยนแปลงหลายเรื่องนะคะ
ค่ะ
อย่างเช่นอาชีพนะคะเราคิดว่าตอนนี้ ทุกชมรมนะคะของอำเภอโกกพระเนี่ย เน้นไปเรื่องของอาชีพเรื่องของสุขภาวะเรื่องของความมั่นคงทาง ชีวิตนะคะที่อยู่อาศัยนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของห้องน้ำเรื่องของบ้านเรื่องของช่างชุมชนนะคะที่ดูแลในเรื่องของ ผู้ป่วยติดเตียงอย่างเงี้ยนะคะก็เห็นหลายมิติในการที่อำเภอโกกพระขยับนะคะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะคะก็ส่งผลให้เรื่องราวเหล่านี้ ขยายผลได้ด้วยปีนี้ก็มีอำเภอที่จองคิวแล้วนะคะที่อยากทำอย่างโกกพระ
มีจองคิวด้วย
มีจองคิวด้วยนี
ใช่ใช่ค่ะเพราะว่าเขาคิดว่าเรื่อง
่เห็นไหมขยายต่อ
ที่เราทำกับโกกพระเนี่ยเป็นเรื่องที่ทำให้คนในชุมชนเนี่ยลุก
ค่ะ ค่ะ
เป็นเจ้าของปัญหาลุกขึ้นมาเองนะคะโดยที่คิดว่าเรื่องราวเหล่านี้เป็นเรื่องที่ควรจะขยายผลต่อ ก็ใช้หลักในการสานพลังนะคะทุกภาคส่วนในระดับอำเภอระดับตำบลหมู่บ้านนะคะเพราะว่างานเราจะเดินไปได้เนี่ยเราบอกว่าเราไม่สามารถที่จะไปใช้
ค่ะ
คนหรือกลไกส่วนใดส่วนหนึ่งแต่ถ้าทำมาแบบเป็น พลังนะคะก็จะเห็นพลังที่ใหญ่ขึ้น
พลังที่ยิ่งใหญ่
ยิ่งใหญ่ขึ้นแล้วก็อย่างน้อยเนี่ยเราใช้ฐานคิดว่าถ้าเราจะเดินร่วมกันเนี่ยเราอย่าเดิน
ค่ะ
บันไดคนละขั้นเราต้องเริ่มจากขั้นที่หนึ่งไปพร้อมกันแล้วทุกคนก็จะเป็นเจ้าของ
ค่ะ
ในการที่จะลุกขึ้นมาแก้ปัญหาร่วมกัน
ค่ะ นะคะเราจะเห็นได้ค่ะคุณโต้งนะคะว่า ทางจังหวัดนครสวรรค์นะคะมีเครือข่ายนะคะภาคีเครือข่ายที่ร่วมมือนะคะร่วมทำกันนะคะซึ่งทั้งนี้ค่ะ จึงเกิดนะคะ การพัฒนาในส่วนของ3วัย4มิติ10หมุดหมายร่วมกันทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเนาะในพื้นที่ค่ะไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงนะคะในส่วนของที่อยู่อาศัยเปลี่ยนแปลงด้านอาชีพแล้วก็เปลี่ยนแปลงชีวิตความเป็นอยู่นะคะของทั้ง3วัยเลยทีเดียวค่ะคุณโต้งค่ะ
ครับ ตอนนี้ผมสนใจมากเลยนะสังคมสูงวัยเนี่ยเป็นประเด็นที่ใหญ่มากครับพี่แต่ทีนี้เนี่ย เวลาเราจะเริ่มต้นในระดับชุมชนเนี่ยเราไม่รู้จะเริ่มจากอะไรก่อนเนาะเพราะเราจะชินกับมิติเดิมๆเรื่องเราทำเรื่องผู้สูงอายุอะไรอย่างเงี้ยพอเรามองข้ามไปถึงในภาพของสังคมสูงวัยเนี่ยเราเริ่มทำที่อะไรก่อนดีครับพี่
ก็ เวลาเราจริงๆเวลาเราชวนพี่น้องเราคุยเนี่ยเราก็ต้องบอกว่าอาจจะไม่ได้ เจาะไปที่มิติของสังคมสูงวัยเลยเราใช้กระบวนการวิเคราะห์นะคะให้เขารู้เรื่องของปัญหาที่เกิดในชุมชนเขาจริงๆทุกมิตินะคะแล้วก็มันก็หนีไม่พ้นนะคะในมิติหนึ่งมิตินั้นก็คือเรื่องของสังคมสูงวัยที่เกิดขึ้นอยู่จริงๆ ในชุมชนของเขานะคะเขาก็ค่อยๆวิเคราะห์แต่ละเรื่องแต่ละด้านแต่ละมิตินะคะจริงๆเวลาเราทำงานเนี่ยเราเห็นมิติมากมายของชุมชนนะคะแต่เราก็มองว่าบางมิติเราอาจจะยังทำเองไม่ได้บางมิติเราอาจจะต้องรอพึ่งหน่วยงานภาครัฐที่ต้องมาหนุนเสริมเติมเต็มแต่มิติที่ใกล้ตัวและคิดว่าเรื่องที่เขาต้องอยู่กับมิตินี้ทุกวันก็คือ ในครอบครัวเรานะคะต้องดูแลกันทั้งตั้งแต่เด็กตั้งแต่ผู้สูงอายุตั้งแต่ กลุ่มเสี่ยงกลุ่มติดเตียงอย่างเงี้ยนะคะเขาก็เลยมองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องไกลตัวทำเรื่องนี้ได้เราอาจจะทำเองได้ยังไม่ต้องรอหน่วยงานสนับสนุนบางเรื่องก็ สามารถ มีความชำนาญหน่อยนะคะก็ไปจับไม้จับมือกับภาคส่วนเยอะแยะมากมายนะคะคือบางอย่างโกกพระที่เราบอกว่าเราเห็นการเปลี่ยนแปลงเนี่ย ความไม่นิ่งดูดายของกลุ่มผู้นำเนาะแกนนำเนี่ยมองเห็นว่าถ้าเราผลักดันหรือว่าทำให้แผนหรือว่าธรรมนูญที่เราโหคิดกันมาค่อนข้างนะคะใช้พลังเยอะเนี่ย ผลักดันให้เป็นจริงนะคะจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรในชุมชนได้ความเป็นเจ้าของปัญหาของเขานี่แหละค่ะเราพบว่านะคะ เขารู้สึกว่าสิ่งที่เขากำลัง พบปะหรือว่าเป็นปัญหาของเขาเนี่ยถ้าเขาไม่ลงมือทำนะคะรอให้หน่วยงานภาครัฐมาสนับสนุนมาช่วยเนี่ยมันก็จะไม่เกิดจริงนะคะเขาก็เริ่มจากการลงมือทำก่อนการดูแลกันก่อนแล้วก็มีจุดไหนที่คิดว่าเป็นจุดที่ ทำไม่ได้ก็ร้องขอนะคะอันนี้ก็แต่ณตอนนี้ต้องบอกว่า มันกลับกันแล้วพอเรามีความชัดเจนมีความ มีแผนการทำงานที่จริงๆมีข้อมูลจริงๆเนี่ยหน่วยงานก็เข้ามาหาเราเองนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าหน่วยงานเนี่ยเขาก็อยาก เห็นกลไกเห็นคนที่จะร่วมทำงานเนาะถ้าเรามีความชัดเจนนะคะมี คิดว่าปัญหาเรื่องนี้เป็นเรื่องของคนในชุมชนในหมู่บ้านในตำบลในจังหวัดเนี่ยหน่วยงานก็พร้อมที่จะให้ความร่วมมือนะคะ
ค่ะ
เราก็เชื่ออย่างนั้นแล้วก็ตัวเราระดับจังหวัดเองเราก็ไม่นิ่งดูดายเนาะ
ค่ะ
พอพื้นที่ลุกขึ้นมาเราในฐานะเป็น กลไกระดับจังหวัดหรือเป็นเราเรียกตัวเองว่าเป็นพื้นที่กลางเนาะอาจจะยังไม่ 100% แต่ว่าเราก็มีหน้าที่เป็นโซ่ข้อกลางในการเชื่อมกับหน่วยงานภาคีระดับจังหวัดเพื่อให้เรื่องนี้เป็นเรื่อง ของคนในจังหวัดแล้วมองเห็นว่าถ้านครสวรรค์เองจัดการเรื่องของตัวเราเองได้เนี่ยบางเรื่องบางอย่างเนี่ยเราคิดว่าพลัง นะคะความเข้มแข็งของชุมชนเนี่ยก็จะเกิดขึ้นมาอย่างแบบอัตโนมัติ ค่ะ
นะคะเราจะเห็นถึงความเข้มแข็งนะคะแล้วก็เห็นถึงความร่วมมือเมื่อสักครู่นะคะทางพี่ก็บอกไว้แล้วว่านะคะได้รับความร่วมมือนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสาธารณสุขเองนะคะทางสำนักงานคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาตินะคะแล้วก็สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพนะคะสำนักงานสปสช.เนาะสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติและที่สำคัญเลยค่ะการที่เราจะขับเคลื่อนงานใดๆนะคะถ้าเราขาดความร่วมมือนะของคนในชุมชนแล้วนะคะก็ไม่สามารถเคลื่อนไปได้ตัวเองได้นะเกี่ยวกับเรื่องโซ่ข้อกลางนะคะในการทำงานร่วมกันค่ะต้องขอขอบคุณนะคะสำหรับนะคะ คุณนพพร ครุทธมงคลนะคะสมัชชาสุขภาพจังหวัดนครสวรรค์นะคะสำหรับวันนี้นะคะในช่วงของ Insight Talk ขอเสียงปรบมือให้กับทางพี่นพพรอีกครั้งค่ะ
ค่ะ
แล้วก็พี่นพพรขาวันนี้นะคะห้องชั้นล่างชั้นหนึ่งเนาะคุณโต้งนะคะจะเป็นห้องของสวสูงวัยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ คุยกันเรื่องสังคมสูงวัยเลยครับเป็น mini symposium ครับ
ค่ะ นี่ ไปไหมคะ ไปเยี่ยมไหม
น่าไปอยู่นะฮะ
<laughs> นี่นะคะค่ะ
เราก็เข้าสู่สังคมสูงวัยแล้วนะครับผมก็เข้าถึงแล้วนะฮะ
เข้าถึงแล้วเหรอคะ
ใกล้ๆแล้วครับเกือบๆแล้ว
ใกล้แล้วเหรอคะอย่าพึ่งค่ะ
เพราะว่าเราไม่ได้ดูแค่ผู้สูงอายุนะครับเราดู
ค่ะ
ทุกช่วงวัย
ทุกช่วงวัยนะคะค่ะขอบคุณพี่นพพรค่ะ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณค่
ครับขอบคุณมาก
ค่ะขอบคุณมาก
ะนะคะค่ะ
ครับ
NHA Insight Talk.